สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอำนวยเถื่อนดี ครูโรงเรียนวัดปากคลองบางคู้ อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ผู้สมัครโครงการครูดีไม่มีอบายมุข ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่ สิบเอ็ด ได้จัดกิจกรรมเชิญประชาชนปราชญ์ชาวบ้าน มาให้ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการปลูกพืชสวนครัว และการปลูกพืชสมุนไพรต้านภัยโควิด รวมทั้งมีพระมาเทศสอนให้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการละเว้นอบายมุขทั้งปวงค่ะ โดยมีวิทยากรที่ให้ความรู้สามท่านคือ ท่านที่หนึ่ง ขั้นตอนการปลูกพืชสวนครัว โดยคุณสำริดนุชบุตร พนักงานอบต.องค์การบริหารส่วนตำบลบางคู้ ท่านที่สอง ขั้นตอนการให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชสมุนไพรต้านภัยโควิด ฟ้าทลายโจร โดยคุณทรงพลนาคอาทิตย์พนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลบางคู้ และท่านที่สาม มาให้ความรู้เกี่ยวกับการละเว้นจากอบายมุข โดยท่านพระประหลัดสมพงษ์วิสุทธสีโล เจ้าอาวาสวัดพยัคฆาราม
ที่โรงเรียนวัดประคองบางคูมีการปลูกผักอินทรีย์ปลอดสารพิษขอเชิญชวนให้เราท่านทั้งหลายมาชมการวิธีการปลูกผักปลอดสารก็นำไปเป็นอาหารของเด็กเป็นอาหารกลางวันของเด็กแล้วถ้าที่เหลือเราก็จะนำไปไปจำหน่ายเพื่อเป็นทุนการศึกษาของเด็กนักเรียนเราก็จะใช้พัสดุที่อย่างเช่นใบไม้ใบไม้แห้งแล้วก็มูลมูลไก่มูลงัว แล้วก็นำดินนำมาผสมกันอย่างละหนึ่งส่วนใช่ครับทุกอย่างเป็นปุ๋ยธรรมชาติแล้วเรา เรามันนำมาหมักมาหมักไว้ประมาณสิบห้าวันแล้วก็ใช้ได้แล้วครับไม่ต้องการไม่ไม่ต้องใช้งบเลยก็ได้ครับเพราะว่าเราไปหาพัสดุ อย่างเราอย่างอย่างโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนมีเลี้ยงไก่เราก็พยายามมูลไก่ที่ ที่ไก่มีขี้แล้วเราก็เอามาทำเป็นปุ๋ยได้ใช่ทุกทุกคนก็สามารถทำได้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าเด็กนักเรียนหรือว่าผู้ปกครองในโรงเรียนนี้ก็มีการปลูกผักก็หลาย หลากหลายนะครับเช่นผักกาดขาว ผักกวางตุ้งผักคะน้าสลัดนำไปประกอบอาหารในโรงเรียนหัวใจสำคัญของการปลูกผักก็อยู่ที่ เราปรุงดิน แล้วก็มีน้ำแค่นั้นนะครับแล้วก็ใจรัก แค่ สองสามอย่างนี้ก็ทำได้แล้ว ตอนนี้เรามาชมแปลงผักสลัดปลอดสารของโรงเรียนวัดปากคลองบางคู้การปลูกไม่ยากเลยนะครับการก็จะนำกล่องโฟมเก่าๆเอามาเจาะเจาะรู เจาะรูเพื่อเพื่อนำรากของผักลงไปในน้ำขั้นตอนการผสมน้ำก็ผสมด้วยสารสังเคราะห์แสงสารสังเคราะห์แสงนี้ก็ประกอบไปด้วยพวกไข่ขาวไข่แดงผงผงชูรสแล้วก็น้ำปลาเราปักไว้ได้เขาเรียกว่าสังเคราะห์แสงนี้มันจะเป็นสีแดงๆเวลานั้นเราก็นำมาเทใส่ในน้ำแล้วให้ตัวนี้มันกินคือคือเป็นอาหารของของผักก็ปลูกไม่ยากเลยเชิญชวนให้พวกเรามาปลูกผักสลัดปลอดสารกัน ขอเชิญชมผักกลางมุ้ง ของโรงเรียนวัดปากคลองบางคู้อันนี้ก็มีผัก ผักกาดขาวกวางตุ้งคะน้าที่เราปลูกแล้วนำไปประกอบอาหาร กลางวันของเด็กนักเรียนนี่เราก็ไม่ได้ใส่ ปุ๋ยเคมีเราใช้ปุ๋ยชีวภาพจากวัสดุที่เรา ที่เราได้พูดมาแล้วว่าเราใช้มูลงัวมูลไก่ ที่เรามาทำปุ๋ยแล้วเรามาปลูกผักตัวนี้นะครับ ขั้นตอนการปลูกผักอินทรีย์นะครับมันก็จะมีหัวใจสำคัญก็ อยู่ตรงที่ว่าการทำปุ๋ย การทำปุ๋ย ปุ๋ยหมัก การทำปุ๋ยหมักนี้ มันก็มีส่วนประกอบอยู่ไม่กี่อย่าง เพียงเราไปเก็บหรือว่าไปหาวัสดุที่ ที่เหลือใช้มาทำก็ได้นะครับพวกเศษใบไม้พวก มูล มูลไก่หรือมูล งัว แล้วก็ดินแล้วก็แกลบดำ มันก็จะมีอยู่หกอย่างรวมทั้งน้ำหมักด้วย ขั้นตอนการทำก็จะมีอย่างละหนึ่งส่วนก็จะมีแกลบดำหนึ่งส่วนเนี่ย แกลบดำแล้วก็แกลบดิบ อันนี้คือกองแกลบดิบ หนึ่งส่วน แล้วก็ดิน ดินหนึ่งส่วน แล้วก็นี่มูลไก่วันนี้เราเอามูลไก่มาครับมูลงัวเราไม่ได้ไปหามาเราก็ใช้มูลไก่แทน มูลไก่ แล้วก็เศษใบไม้แห้งเนี่ยที่อยู่ที่เรามองเห็นอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับ เอามาผสมรวมกัน พอผสมรวมกันแล้ว เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน วิธีการทำก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปกติเราจะใช้เป็นจอบอันนี้เรา ทำ เป็น ให้ดูเล็กน้อยคือจะใช้เล็กๆแล้วก็จะมีด้วยโรยด้วยน้ำหมัก เนี่ยน้ำหมัก พอโรยน้ำหมักแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีนึง แล้วก็หมักไว้ให้ได้สิบห้าวันแล้วก็นำไปปลูกได้แล้วครับ
สถานการณ์โควิดตอนนี้ที่โรงเรียนวัดประคองได้ส่งเสริมให้เด็กและ ชาวบ้านผู้ปกครองเนี่ยได้ ปลูกสมุนไพร เพื่อไว้ใช้ป้องกัน รักษาโควิด ตอนนี้ว่าสมุนไพรตัวนี้ก็คือฟ้าทลายโจร ส่วนตัวอื่นๆที่เรามีก็จะมีพวกที่เราปรุงเป็นอาหารอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เราเราไม่รู้ว่ามันเป็นยาเช่นขมิ้นขิงข่ากระชายช่วยในเรื่องการ ทำให้เราหายใจโล่ง แล้วก็ถ้าฟ้าทลายโจรนี้จะช่วยให้เราแก้เจ็บคอ ถ้าส่วนอื่นของสมุนไพรเนี่ย แต่เดิมเราก็ใช้กับสัตว์ เช่นไก่เนี่ยเราก็เอามาเป็นยาสมัย ไข้หวัดนก เราก็เอา ก็มีการนำตัวนี้มาใช้ในการผสมกับอาหารให้สัตว์ เพื่อรักษาให้รอดจากไข้หวัดนกได้ตอนนี้ในช่วงโควิดที่โรงเรียนวัดประคองนี้ก็ได้ส่งเสริมให้เด็ก เอาไปปลูกแล้วก็มีไว้ใช้พึ่งตนเองในครอบครัวครับนี่คือฟ้าทลายโจรนะครับที่เรา มีตามท้องตลาดทั่วไปแต่ถ้าเรา จะนำไปใช้โดย ปล่อยให้มันก่อนที่มันจะออกผลเนี่ยเราสามารถเด็ดใบมาใช้ ใช้ต้ม ในการต้มก็ใช้ใบสักหนึ่งกรัม เอามาต้ม โดยต้มนานสัก สิบถึงสิบห้านาที แล้วก็ดื่มน้ำ ก่อนอาหาร ก่อนอาหาร สามครั้ง ก็ด้วยแก้ไอทำให้เราแก้ไอได้ ส่วนการขยายพันธุ์ หรือวิธีการที่จะให้ สมุนไพรนี้ได้อายุยืนนาน โดย ข้อแรกก็คือว่ามันมีเมล็ดในการที่มันจะมีเมล็ดเนี่ยมันอาจจะทำให้ต้นโทรม แต่นี้เราก็มาใช้มันก่อนที่มันจะโทรมคือว่า เด็ดเด็ดให้มันแตกได้ใหม่ มันก็จะแตกได้ ตามแขนงของมันเนี่ยมันจะแตกเหมือนพวกโหระพาอะไรพวกเนี้ย หรือกะเพราที่เรา ปล่อยถ้าเราปล่อยให้มันมีผลมีเมล็ดมันก็จะ โทรมไว เราก็ควรที่จะเด็ดเด็ดมันเรื่อยๆก่อนที่มันจะ มีเมล็ดเนี่ยแต่นี่ว่าเมล็ดเราสามารถ นำไปขยายพันธุ์ได้ ลักษณะมันคล้าย ต้อยติ่ง มันโดนน้ำแล้วมันจะแตก แตกออก อันนี้ในโคนต้นเนี่ยมันจะแตกของมันเองแล้วมันก็จะเกิด เป็นต้นเล็กๆเนี่ยเอามาขยายพันธุ์ใส่ถุงได้อีกทีนึง โดยเตรียมดินแล้วก็หาถุงมาใส่ ก็ขยายพันธุ์ต่อได้ ครับผม ชีวิตที่เรียบง่ายก็สามารถสร้างความสุขได้หากเรารู้จักคำว่าพอเพียงและเพียงพอ
ก็ขอ เจริญพรแก่คณะครูครูบาอาจารย์ที่ได้ ตั้งอกตั้งใจที่จะสอนเด็ก โรงเรียนวัดปากคลองแห่งนี้ เพื่อจะให้มีคุณธรรมประจำใจ ในการประพฤติปฏิบัติในอบายมุข อบายมุขนั้นมีอยู่สี่ประการ ประการที่หนึ่งเป็นนักเลงหญิง ประการที่สองเป็นนักเลงสุรา ประการที่สามเป็นนักเลงเล่นการพนัน ประการที่สี่ก็คบคนชั่วเป็นมิตร ทั้งสี่อย่างนี้เรียกว่าเป็นคุณธรรมเบื้องต้น สำหรับให้หนูๆนั้นได้เกี่ยวเป็นข้อธรรมเป็นข้อคิดในการประพฤติปฏิบัติ ในการเล่นการพนันเป็นต้นนะ การเล่นการพนันนั้นมีหลายประเภท แต่เป็นการพนันทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เรียกว่าการพนันทั้งสิ้นเรียกว่าการที่เราจะ ทำให้เสียเงินเสียทองหรือทำให้เกิดเสียคุณธรรม มันก็เรียกว่าการพนันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเรียกว่าการพนันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ให้หนูๆทั้งหลายพยายามตั้งอกตั้งใจ ที่จะได้รักษาซึ่งคุณธรรมให้เกิดขึ้นกับตัวของท่าน นะหรือตัวของหนูเอง เพื่อจะเป็นคุณธรรมที่ดีเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการที่จะสร้างคุณงามความดีนั้น ที่คุณครูที่คุณครูบาอาจารย์ ได้สั่งสอนหรือได้ประพฤติปฏิบัติให้เราผู้ดู เราก็ควรจะเอาแบบอย่างที่คุณครูสอน เอาไปประพฤติปฏิบัติ ตามคำสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงวางหลักไว้ ในอบายมุขทั้งสี่ประการนะเรียกว่าประการที่เรากระทำนั้น ให้หนูๆตั้งใจประพฤติปฏิบัติก็ จะเป็นคุณธรรมเบื้องต้นนะให้หนูๆนั้น มีความคิด สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลกับตัวเราเองด้วย และเป็นที่ ยอมรับนับถือในการประพฤติปฏิบัติในข้อวัดปฏิบัตินั้นก็จะเป็นคุณเป็นประโยชน์ แด่หนูๆเอง เช่นเป็นคนที่ว่าง่ายสอนง่าย เป็นคนที่เชื่อคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่สั่งสอน และประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับหนูหนูนั้นควรจะ เอาคำสอนที่ครูบาอาจารย์นั้นสอนเราไปประพฤติปฏิบัติ และก็ทำตามให้เกิดประโยชน์ ต่อคุณครูต่อพ่อแม่เราด้วย ถือว่าแสดงความกตัญญูกตเวที สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลหรือทำความดีให้เกิดขึ้นกับตัวเรา เพราะฉะนั้นให้หนูทั้งหลายงดเว้นสิ่งทั้งห้าทั้งสี่ประการ ดังที่กล่าวมาเนี้ย หนึ่งเป็นนักเลงหญิงสองเป็นการเล่นการพนันสามเป็นการเกี่ยวกับการดื่มสุรา สี่เที่ยวกลางคืนเรียกว่าเป็นอบายมุขนะอายมายมุขทั้งสี่ประการนี้เรียกว่าเป็นเครื่อง ชิบหายนั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็ ให้หนูทั้งหลาย ต้องสังพึงสังวรและก็ระวังไว้มากๆท้ายที่สุดนี้ก็ขอคุณงามความดี ที่หนูทั้งหลายได้สั่งสมหรือได้อบรม เอาคำสอนนี้ไปใช้ไปประพฤติปฏิบัติ ก็จะเกิดประโยชน์กับตัวของหนูเอง แล้วก็เกิด เป็นสังคมที่ดีเกิดขึ้น แก่ในวงที่เราอยู่กันด้วยนะในครอบครัวเราก็จะมีความสามัคคีปองดองกันด้วยนะในหมู่ญาติเราก็มีความสามัคคีในเครือญาติเราก็มีความสุขความเจริญในชีวิตนะเป็นคนที่ว่าง่ายสอนง่ายนะพูดง่ายๆก็อย่างเนี้ย นับว่าก็เป็นบุญบารมีของแต่ละท่านก็แล้วกันถ้าสั่งสมแล้วก็จะเป็นบุญของตัวเอง เพียงที่มีความรู้ความสามารถในการประพฤติปฏิบัติเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนา ที่ท่านทั้งหลาย ตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้หนูทำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้า ไปประพฤติปฏิบัติแล้วก็จะมีความสุขในชีวิตนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนา บุญกุศลที่ หนูๆทั้งหลายตั้งใจเรียนให้มีความรู้ความเข้าใจ ในการประกอบอาชีพไปในข้างหน้าของเราสืบต่อไปนะขอเจริญพร